สวัสดีค่ะ มาจ้า วันนี้พาทุกคนมากินตำซั่วหนวดหมึกเด้อจ้า ตำเองจ้า มาเริ่มเลย ทัพพี อันนี้ทุกคนไปได้มาจากตลาด ไม่เคยกินแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตนะ เขาเรียกว่าบัวรากบัวแดงอะไรสักอย่างอะ เขาบอกว่าเอามากินกับส้มตำอร่อย มาลองดู ลองดูว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนเด้อทุกคน เป็นรากบัวที่มันยังไม่พ้นขึ้นจากตมอ่ะ จากดินอ่ะ เห็นเขาว่างั้นอ่ะ กินคำใหญ่ๆจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกัน สายแซ่บ สายซูซ่าวะ เหมือนสายบัว รสชาติเหมือนสายบัว นั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบลำเล็กๆเนาะ ลำเล็กกว่า มาจ้ะ ชีลาว แบบ ข้ามไปเอาช้อนไหม อร่อยจ้ะ กินแนวมัก แนวมักมันก็แซ่บนะจ๊ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ครบรส ตำเองคือแซ่บที่สุด ปลาหมึก รากบัวแดงว่าซั่น ก็จะเอาเชชู บอกพี่โมกินคนเดียวไม่เบื่อหรอ ไม่เบื่อจ้าไม่เบื่อ ไม่เบื่อจ้าแซ่บ แต่ปกติ ถ้าขี้เกียจตำเอง ถ้าแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ โอ้ ก็จะไปห้วยขวางคนเดียวไปนั่งกินส้มตำคนเดียว แบบปลาหมึกคือไม่เหนียวเลยอะไม่มีความเหนียว กรอบแบบนั่งกินเป็นแม่บ้านเลยเผ็ดกำลังดีจ้ะ พันขนมจีนพันหนวดปลาหมึก ค่ะ คลิปหน้าว่าจะกินกุ้งเผา อยากกิน ฮ้อนจ้ะ มันร้อนแล้วอ่ะทุกคน มันเข้าช่วงมันเข้า summer แล้วเนาะ จะสงกรานต์แล้วแป๊บเดียว โคตรร้อน ร้อนแบบ ร้อนแบบไม่อยากออกไปไหนอ่ะ คืออยู่บ้านเย็นกว่า ร้อนจนแสบหน้า ปลาหมึกมา ตัวใหญ่มาก พิกัดก็ตลาดเขตเหมือนเดิม ดู มันไม่มีความเหนียวเลยนะทุกคน ฉีกก็ขาด ร้านพี่โก้อาหารทะเลเหมือนเดิม อาหารตามฤดูกาล มีทั้งอาหารทะเล แล้วก็อาหารอีสานแบบวัตถุดิบไง มีหลายอย่าง บางวันก็มีเต่า บางวันก็มี อะไรอะ ไข่มดแดง อะไรแบบเนี้ย แซ่บจ้ะ จะอิ่มแล้วน่ะ ไปแล้วจ้ะ อิ่ม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็คือเป็นแนวนอนเนาะ แซ่บ เดี๋ยวไปกินต่อหลังกล้องค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กับช่อง MENOW ค่ะ ผักติดฟัน